สวัสดีครับครูเที่ยงนะครับผม อ่าดูคีย์บอร์ดน้อยนะครับ ตัวนี้เท่มากครับ เปิดเทปได้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เปิดเทปอยู่นะครับผม อ่าเปิดเทปนะครับ สุดยอดนะครับผมคลาสสิกมากนะครับ ตัวนี้หาไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเนาะเป็นคีย์บอร์ดน้อย นะครับ คีย์บอร์ดน้อยใส่เทปได้นะครับ เสียงก็ ดังดีนะครับ อ่ามีเสียงกลองมีอะไรได้ด้วยนะครับผม มีปรับเสียงตรงนี้นะครับ มีปรับเสียงตรงนี้นะครับ มีเสียงตรงนี้ตามนี้เลยนะครับผม โอเคหนึ่งห้า นะครับ สุดยอดในความคลาสสิกนะครับ เปิดเทปได้ รู้สึกว่าจะย่านแล้วครับ <laughs> อ๋อ จังสี่ก็มีนะครับผมมอเตอร์เคยเห็นนี่แหละพูดอย่างไรครับผม คีย์บอร์ดเปิดเทปได้นะครับ ใส่ถ่านได้นะครับ ตัวนี้ใส่ถ่านได้ จะมีที่ ใส่ถ่านอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นถ่าน สอง เอ นะครับผม ถ่าน สอง เอ ห้าก้อนนะครับผม โอเคครับ